นี่ครับ อันนี้ นี่เป็นห้องว่าโก๋นผึ้ง นี่หรือว่ารังผึ้ง เอ่อ ถ้ามีผึ้งนี่ผึ้งจะเข้าไปอยู่ในนี้นะฮะ จะไปสร้างรังทำรังในนี้ ซึ่งทำมาจากตอไม้ นี่โก๋นผึ้งนี่ทำมาจากตอไม้นะฮะ อันนี้เป็นต้นบะเป้า ต้นเป้าเก่าๆนะครับเนาะ นี่โก๋นผึ้งนะครับ ตรงนี้ก็มีหลายหางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหางปุ่นเนาะ แต่นี่มันเห็นมันมีเข้าสักโกนเลยนะ นี่นี่ นี่ตรงบนนี่ก็เอาไว้แหมหนึ่งแหมสองโกนนะครับ อันนี้ก็บ่มีผึ้งเข้าเหมือนกัน ถ้ามีผึ้งเข้านี่จะมีแม่ผึ้งบินเข้ามานะครับนี่นี่ครับ ห้องว่าโก๋นผึ้ง นี่ภาคเหนือภาษาเหนือห้องโก๋นผึ้งเนาะ นี่ครับ ถ้ามีผึ้งอยู่นี่บินขึ้นวืดๆเลยนะฮะเนาะ บินขึ้นเต็มเลยนะครับ ผมล้านนาพาเพลินครับ มาปลามาเอวพอโก๋นผึ้งครับ